ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อืมกลับบ้านกันกลับโรงเรียน
นี่หลงหลง อย่ามายุ่งโมโหข้า
ฮะ เอา
เอา
ที่นี่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะไม่ใช่บ้านเจ้า
อุ๊ย ตัวเองแพ้แล้วคนอื่นพูดไม่ได้งั้นเหรอแค่ผู้หญิงคนเดียวจัดการไม่ได้
เอา
กากชะมัด
อะไรอ่ะ
ข้าขอเตือนเจ้า ถึงคนอื่นจะกลัวตระกูลเจ้าแต่ข้าไม่กลัว ถ้าทำข้าโมโหข้าฆ่าเจ้าแน่
โอ้ เขาโกรธอะไรกันนะ
เออ
ข้ากลัวจังเลย
เจ้า
เปิดถูก EP ใช่ไหมเนี่ย20
20
ก็ถูกแล้วนี่ โอ้เบ่งพลังโอ้ โอ้เอาจริงว่ะ โหดเกินถังซานต้อง เครียดกับผู้สาว
ผู้ไปเพื่อนแกทั้งนั้นช่างมันเถอะ
อืม เออหรือจะเอาถังซานบอก <chuckles> เออเฮ้ย
ได้ เสี่ยวซาน ข้าเห็นแก่หน้าเจ้า อย่ายั่วโมโหข้าอีก ไม่งั้นข้าไม่สนว่าเจ้าจะเป็นใคร
เออทำไมน้องพูดจาแรงขนาดนั้นนะน้องนี่หลงหลงอ่ะเป็นไรอ่ะทำไมต้องมายั่ว
ไม่รู้เหมือนกับมีปัญหากับอาจารย์ตอนนั้นเปล่า
ถังซาน
ตั้งแต่ EP
อ๋อ
ก่อนๆอะ
ช่วยข้าฆ่าเขาซะ ขอแค่จะช่วยข้าจะได้เป็นแขกพิเศษของตระกูลเราข้าให้10,000 เหรียญพูดทอง ตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติจะสนับสนุนเจ้าโดยไม่มีเงื่อนไข
โอ๊ย ถังซานไม่เอาอยู่แล้ว
บนโลกใบนี้เงินและอำนาจบารมีไม่ได้ซื้อได้หมดทุกอย่างหรอกนะ
เออ
ข้าไม่รู้หรอกว่าพวกเจ้าบาดหมางอะไรกัน
อืม
แต่ถ้าเจ้ายังเอาแต่ใจอยู่แบบนี้แล้วก็ ข้าว่าเจ้าไปจากที่นี่ซะเถอะ
เออ
เออ ไม่เข้าพวกนะ
เจ้าไม่รู้หรอกตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติของเรายิ่งใหญ่ขนาดไหน
โอ้ย
เสี่ยวอู้ไปกันเถอะ
<chuckles> เออ
เออ คิดเหมือนเขาเลยเป็นเขาเขาก็เดินหนีอ่ะ
ใช่ เออ
พูดไม่รู้เรื่อง
เจ้า
จะอยู่ก็อยู่จะไปก็ไปเนาะ
เอาสือค่ะเจ้าจะช่วยข้าไหม
เอาสิคะ
เอาสิค่ะ
เออ
เออ
เฮ้ย
ทำไมล่ะ เจ้า ชอบพอข้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
อุ๊ย
อืม ตรงๆไปเลย
ข้าชอบเจ้าคนที่เห็นยามแรกพบคนนั้น
เออ
เออ
แต่ไม่ใช่คนนี้
ตอนนี้ ข้าไม่คู่ควรกับองค์หญิงน้อยแห่งหอแก้วเจ็ดสมบัติ
เออ เออเอาสิ
อืม
เทียบกับการเป็นบ่าวของคนอื่น
เออ เขาก็มีศักดิ์ศรี
ข้ากลับชอบเป็นตัวเองมากกว่า
ใช่ผู้ชายเขาก็มีศักดิ์ศรี
อืม
ถังซานพูดถูก
ในอนิเมะเขาค่อนข้างเดินเรื่องเร็วเนาะ
เจ้าอาจไม่เหมาะที่จะอยู่ที่นี่จริง
อืมไม่เหมาะ
เกี่ยวกับคู่รักอะไรเงี้ย <chuckles>
ๆถ้าความคิดของเจ้ายังเป็นแบบนี้
ยังรู้สึกไหม
อ่าอ่า
เพื่อน
ก็จะ
อืม
คงเป็นได้แค่ความปรารถนาตลอดกาล
ไม่มี เออเพื่อนแท้ก็จะไม่มี
เออ
เออพูดอย่างนี้แหละเขาจะได้คิดได้สักทีรู้ตัวสักที
อืม ใช่
ขนาดคนที่เขาชอบตัวเองเขาก็ยังไม่ได้อยู่
คิดว่าเออ ถอยอะ
งั้นเหรอ
เพื่อนก็ไม่มี หนูต้องปรับตัวเองนะลูก
ต้องเข้าใจว่าไม่มีใครมาเอาใจตลอดนะ
เอาแต่ใจไม่ได้นะ ใช่
เพื่อน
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 ไม่มีใช่ไหมล่ะตั้งแต่เด็ก <laughs>
เพื่อน
รู้เลย
อืม
เพื่อน
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยนะลูก
เพื่อน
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 อ้าว
อ่าหมดแล้ว นั่นไง
อืมแต่มันก็
ข้าไม่ใช่แม่มดซะหน่อยข้าไม่ใช่แม่มดนะ
<chuckles> ยืนรออาจารย์เหรอ
เรียนรอเพื่อนเหรอ
อืม
สำนึกแล้วมั้งร้องไห้หนักแล้ว
<chuckles>
เออน่าจะสำนึกแล้วแหละ
เออ อาจารย์มาแล้ว
เอาซื้อคาล่ะ นอนยาวอีกแล้วสินะ
ตอนข้าออกมาเขายังฝึกอยู่ครับอาจเข้าฌานไปแล้ว
ถังซานไปเรียกเขามาหน่อยคาบเรียนวันนี้จะขาดเขาไปไม่ได้
ครับท่านผอ.
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
สดใสแท้
โอ้
เอา
เป็นไร
เอาซื้อคา เจ้าอยากวิ่งอีกสักรอบนักหรือไง
ไม่ครับท่าน
ไม่เป็นไรนะ
ท่านฟังข้าก่อน
น้ำมูกเหรอ
ข้าบรรลุระดับ30แล้ว
โอ้
ว่าไงนะ
ว้าว
เชสฝึกจน30
เยี่ยม
สูงสุดเลยไหมนี่
เอาซื้อคา
ใช่
เจ้าเป็นคนที่สองแล้วที่บรรลุถึงระดับ30ข้าดูคนไม่ผิดเลยจริงๆ
เจ้าอ้าวยินดีด้วย ในบรรดาวิญญาจารย์สายอาหาร เจ้าโดดเด่นสุดเท่าที่ข้าเคยเจอ ยินดีด้วยยินดีด้วย
ในเมื่อเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้ตอนเช้า ข้าจะให้อาจารย์เจ้าพาพวกเจ้าทุกคนมุ่งหน้าไปยังป่าสิงโต ไปช่วยเอาซื้อคาเก็บวงแหวนที่3
ได้ยินชื่ออาจารย์
วันนี้เป็นประสบการณ์การฝึกสำหรับพวกเจ้า
อาจารย์เจ้าแล้วก็
ดีมาก ต่อไป
ทำไม
เรามาเริ่มบทเรียนของวันนี้
โดนพ่อพระเอกตืบ
เอาซื้อคา
อ๋อ
ครับ
เตรียมตัวใช้ทักษะวิญญาณ
เออ
ภารกิจของพวกเจ้าในวันนี้คือกินไส้กรอกที่เอาซื้อคาทำออกมาอย่างน้อยหนึ่งไม้
อืม
อะไรนะท่านผอ.นี่มันวิชาอะไรกันแน่ ใช่
วิชาการฝึกปรับตัวก็ไม่ยอมกินไส้กรอกวิญญาณยุทธดีๆแบบนี้กันนี่ หากถึงภาวะคับขันพวกเจ้า
ทำไมเขาถึงไม่อยากกิน
หนูแมลงสาบไส้เดือนกันหรือเปล่า
มันอาจจะมาแบบ มาจากคนอะไรมั้ง
อ๋อ
เออ มันเป็นเหมือนกับไม่ใช่ของสัตว์
ไม่ใช่ของจริงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไส้กรอกจริงๆเออ
ฮะ
กล้าว่ะ
พิสูจน์ตัวเองไง
อืม
คนไม่กล้าฉันจะลองให้ดูอะไร
มันคนละอย่างกัน อืม
ข้าจะอยู่ที่นี่ต่อ
คนต่อไป
โอ้ฝึกกินไส้กรอก
อาจารย์ มาแล้ว
จานเจ้า
เอายังไม่หายดีเหรอ
ใครทำร้ายอาจารย์เจ้าจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ย
โอ้โห
อ๋อที่พ่อทำ
เออวะ น้องของถังซานหายแล้วนี่วะ
ใช่
นี่พ่อตืบ
มองอะไรกัน เจ้าเด็กไร้มารยาทพวกนี้นี่อยากโดนทำโทษกันใช่ไหม
จะพูดดีๆมั่งไม่ได้หรือไง
เออ
เจ้าว่ายังไงนะ
เปล่าค่ะ
เตรียมตัวเดินทาง หมู่ไป
เออไปล่าวงแหวน
ครับ
พาโอซึขา
ในป่ามีสัตว์วิญญาณอยู่หลายอย่างและยังน่ากลัวมากเดี๋ยวซานจะอยู่หน้าสุด เอาซื้อขานี่หลงหลง
เออเอาซื้อขาเดี๋ยวโอซึขากินด้วย
เอาสิค่ะ
เจ้าอ้วนเสี่ยวอูพวกเจ้าดูแลทางด้านข้าง ข้ากับจูจูชิงจะอยู่ท้ายแถวหลังจากเข้าป่าให้เดินตามที่วางกันไว้ระวังตัวเองตลอดเวลาด้วย
อื้อหือ
ขอเตือนพวกเจ้าไว้อย่างหนึ่ง ถ้าหากพบตัวที่อายุน้อยกว่า1,000 ปีข้าจะไม่ลงมือ ตลอดเส้นทางพวกเจ้าต้องคิดวิธีรับมือให้ดี ดีไปได้
เอาซื้อขา
ไส้กรอกยักษ์ฟื้นฟูขั้นสูงสุด
เจดเป็นทีมว่ะ
วิ่งต่อไปอีก2ชั่วยามข้างล่างมีหมู่บ้านอยู่คืนนี้เราจะพักกันที่นั่น
อ๋อวิ่งไปหาหมู่บ้านเหรอตอนนี้นะ
นี่ไงบ้าน โรงแรม
ตลกว่ะ จริงอ่ะ อ๋อ
เชิญ เชิญค่ะ
เฮ้ยวิ่งมาทั้งวันเหนื่อยสุดๆเลย
ดีที่มีไส้กรอกของเอ้าซือคา
โถ่เอ้ยเล็กน้อยน่าไม่เป็นไร
เฮ้ยพอแล้วมั้งยัดเข้าไปตั้งเยอะแล้วข้าจะอ้วกแล้วเนี่ยสั่งเถอะสั่งก่อนเลย
นี่เจ้าอ้วนเจ้านั่นแหละเรื่องมาก
ทำไมอาจารย์เจ้าไม่มากินกับพวกเราล่ะ
เราออกค่าใช้จ่ายกันเองผอ.มีกฎว่าห้ามให้อาจารย์ฉวยโอกาสกับนักเรียน
ข้าชอบที่สุดก็ตรงที่โรงเรียนมีความชัดเจนไม่เสแสร้งนี่ละ
เจ้าอ้วนนี่
สั่งอาหารเจ้าไป สั่งอาหาร
หิวแล้วอ่ะ
เอาดินะ
เอาอะไรเอาอะไร
เจดอะไรวะน่ะ ผัด มะม่วงหิมพานต์เหรอ
เจ้าไม่กินเหรอ
ไก่อบโอ่ง
กินเร็ว
เอามาทางนี้บ้างทางนี้บ้าง
ไปดูใครดูสั่งมาเลย
ใครมา
เอา
ก็ผลักเลย
เอา
เหม็นขี้หน้า
สมน้ำหน้าให้มารู้บ้างไผเป็นไผ
นั่นนะ
ไผเป็นไผ
เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลย
หมันไส้
เห็นใครเห็นผู้หญิงเหรอ
โอ้ หมา สาวน้อยคนนั้นไม่เลวเลยนะลูกพี่ใต้เจ้าพวกนั้นเป็นพวกเด็กโรงเรียนชางฮุยสินะ
อ๋อ
ช้าง
แค่โรงเรียนชางฮุยเล็กๆกลางซะเหลือเกิน
อ้าวได้ยินวะ
อะไรมีอะไร อะไรมาก
<laughs>
เอ้ย
กินเยอะๆเลยเยอะๆเลย
นี่ มีเรื่องสนุกให้ดูแล้ว
เรื่องสนุกอะไรเหรอ
นี่เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกของเรา ท่านผอ.เคยบอกว่าวิญญาจารย์ที่ไม่กล้าหาเรื่องไม่ใช่วิญญาจารย์ที่ดี
โอ้โห
ถ้าหากรวมบันทึกของท่านผอ.จะได้บันทึกสัตว์ประหลาดหนึ่งเล่ม และโรงเรียนชางฮุยถือเป็นโรงเรียนระดับสูงด้วยใช่ไหม
อยากมาลอง
เออ
ฝากด้วยฝากด้วย
เจเดี๋ยวนั่งจ้องเลย
เล็ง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 เป้าหมาย ไหนเปิดก่อนดิ
เดี๋ยวว่าปัดนะ
ใช่น่าจะมาเปิดก่อน
โอ้ย เจ็ดนี่
อะไรกัน
อะไร
เททิ้งเล่นสิ
เออเจอความเร็วอ่ะ
เดี๋ยวก็ถือ
ด้วยแล้วกัน
เอา เอา
เจอเหล็กขาเหล็ก
เออ
อุ้ย
เออ
คือง่ายแท้ เออ
เออจาน
เอ๋
ขอโทษจริงๆนะ มือลั่น
เออ
ไปแล้วโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
ตัว
ไอ้หยา
กินอย่างเดียวเลยนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
กินได้
เดี๋ยว
ผู้ใหญ่
รู้ว่าพวกเจ้ามาจากโรงเรียนไหนกันแน่
ผู้ใหญ่จะรังแกเด็กเหรอ
อยากรู้งั้นเหรอ เจ้าไม่ต้องรู้หรอก
เออโคตรยาม
อันนี้ก็อร่อย รสชาติไม่เลวแต่ว่าไฟอ่อนไปหน่อย
กินอย่างเดียว
เจ้าพวกเด็กจงหลงเหลือขอ สั่งสอนพวกมัน
มีเรื่องเหรอข้าชอบอยู่แล้ว สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน
ทำให้ลงนะเนี่ย
ใจเย็น เว้นไว้เว้นไว้เว้นไว้คนยังไม่ลงมืออีกเดี๋ยวเสียวอู่ก็โดนพวกมันเล่นงานหรอก
เออ
ใครเล่นงานใคร
เออ
อุตส่าห์จะใจดีด้วย
ไม่ต้องห่วงพวกที่จะซวยคือพวกนั้นมากกว่า
โอ้โห
กินข้าวเถอะ
เออ นี่คือสิ่งที่น้องชอบ
ทำไมโรงเรียนช้างฮีดูแบบไม่ค่อยเก่งเลยอะ
เออ
เด็กนักเรียนดูไม่ค่อยเก่ง
หรือว่ายังไม่ เป็นพวกหัวกะทิ
โหดจังฮะ
กลุ่มนี้ไปที่ไหนพังที่นั่นนะครับ
จริง <chuckles> ขนาดโรงเรียนตัวเองยังพัง
เออ
ถึงตาพวกเราแล้ว เสี่ยวอู กลับมาเถอะ
ได้
พยัคฆ์ขาวจำแรง
โอ้โหแต่ละคน
เออ อ่าอย่างที่
โอ้โห เสียเสีย
เออ